คนค่ะ อาบน้ำพุ่งกันแล้วเนาะค่ะ สระผมมากันแล้ว มาแต่เช้าเลยแม่นค่ะมาแต่เช้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะสระผมมากันแล้วเนาะค่ะยังเปียกๆอยู่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเช้าๆแม่นค่ะแม่นแม่นอีหล่าไปมอบ่มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ไปมอค่ะมื้อนี้ไปเฮ็ดงานค่ะบ่ได้ไปเฮ็ดงานนำพวกแอดมินแหน่ค่ะ ไปเฮ็ดงานต่างหากค่ะ จั่งใดทางบ้านเราร้อนบ่โอ้ยนี่อยู่กรุงเทพค่ะอยู่กรุงเทพสระผมก็แล้วอาบน้ำก็แล้วอ๋อสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน สวัสดีค่ะบ่มีสอบเด้อล่ะ อันมื้อนี้มื้อนี้บ่มีสอบค่ะมื้อนี้บ่มีสอบอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าสอบ อ่า อาทิตย์หน้าสอบสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเก้าค่ะ แล้วก็ไปเข้าค่ายยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามค่ะ แล้วก็ยาวปิดยาวเลยค่ะ อันนี้ไล่ไล่แต่ไล่แต่มื้อจักเด้อค่ะ เพราะว่าหามื้อปิดเลยค่ะนี่ <laughs> อันนี้สิอยากเมื่ออยากเมือขุดมันเนาะค่ะอยากเมือขุดมันอยู่บ้านเมื่อวานนั้นโอ้ก็ยังว่า เห็นเห็นไปโพสต์ลงกลุ่มเนาะก็ยังว่าอย่าโพสต์อย่าโพสต์รู้กันแค่ในไลฟ์ก็ยังว่าอ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะน่ารักกว่าเก่าบ่เห็นนานโอ้ขอบคุณค่ะ อาบน้ำสระผมมาก็แล้วค่ะ เป่าเอาค่ะ ไดร์เป่าผม อ่า <laughs> เป็นพัดลมเนาะค่ะ <laughs> เป่าพัดลมนี่โอ้ปวดคอแต่ละเทื่อเป่า นี่อ้ายกับพวกแอดมินก็สิไปสตูเนาะค่ะ อันนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานนำเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้งานต่างหากเนาะค่ะ โอ้สวัสดีสองร้อยห้าสิบเก้าคนป๊าดแต่เช้าก็เบิ่งเนาะค่ะ สวัสดีน้องลาเพิ่นว่าพี่วิไลวรรณอ๋อขอบสวัสดีค่ะ ขนาดเป่ายังน่ารักขนาดนี้โอ้ย่องหนูเก่งคัก โอ้สวัสดีสองร้อยหกสิบห้าคนค่ะมื้อนี้คือมาแต่เช้าโอ้มาแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้ <laughs> มาตอนใดก็เบิ่งอ๋อป้าอ้อย สวัสดีค่ะป้าอ้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่อรุณี สวัสดีค่ะ อายุเท่าใดโอ้ ขอบคุณพี่ พี่ชาที่เนาะค่ะ แม่นบ่คะ ชาตรี พี่ชาตรีเนาะค่ะ นาฬิกาได้รับแล้วเนาะน้องหล่ะนี่ค่ะนาฬิกาใส่ใส่อยู่เด้อค่ะ ใส่อยู่ใส่อยู่ ขอบคุณค่ะ สบายดีอีหล่าสบายดีค่ะ สบายดี โดย สวัสดีจ้าคนสวย สวัสดีค่ะ เป่าผมเนาะค่ะ อาบน้ำผมก็แล้ว เดี๋ยวจักหน่อยสิกวาดเรือนเนาะค่ะ อ๋อ สวัสดีจ้าอีหล่าสวัสดีค่ะพี่การ สวัสดีตอนเช้าค่ะ อืมก็สิมีหลายๆคนว่า การสระผม การสระผมตลอดนี่มันเฮ็ดให้ผมเสียบ่มีน้ำหนักเนาะค่ะ มันแล้วแต่คนเนาะค่ะ สำหรับหนูนี่สระทุกมื้อ บ่สระมื้อหนึ่งผมมันค่ะ เป็นคนผมมันเร็ว แล้วก็แถมลนนี่ลนเป็นกำพู้นเดะ อีหลีค่ะของหนูนี่ลนผมลนลนลนแบบเป็นกำเลยค่ะ ปิดพัดลมค่ะ กินข้าวเช้าหรือยัง ยังค่ะยังยังยัง <laughs> กินนมไปแล้วค่ะกินนมไปแล้ว ยังเปียกๆอยู่มื้อนี้ค่ะ อันนี้ก็แห้งแล้ว มื้อนี้ลาไปบริษัทบ่บ่ได้ไปค่ะมื้อนี้มื้อนี้หนูไปเฮ็ดงานต่างหากเนาะค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะสามร้อยห้าคนสามร้อยแปดคนเนาะค่ะ มื้อคืนไผทันไหลเนี่ยค่ะมื้อคืนอะทันไหลบ่ค่ะ มื้อคืนทันไหลหนูอยู่บ่ แม่นมาทาง มื้อคืนว่า อั่น ทันจ้าพะนะมื้อคืนนั้นเนาะ หนูก็เลยว่า หนูก็ว่า อั่น บ่บ่พันบ่พันบันทึกหน้าจอเด้อค่ะก็เลยว่าบ่พันเอาไปลง YouTube เด้อ โคตรดีเลยค่ะ แต่ว่ามันมีบางคนเนาะค่ะ ที่แบบแคปแล้วไปลงเนาะค่ะ ก็เลยว่า โอ้บ่เป็นหยังดอกก็เลยว่าแบบถ้าแคปแคปได้ เอาไว้เบิ่งเจ้าของเองเนาะค่ะเมื่อคืนน่ะรู้รู้กันเฉพาะในไลฟ์เนาะค่ะ รอบดึกของหนูไลฟ์แล้ว แอดมินต่อคักบ่คะ <laughs> หนูไลฟ์ไลฟ์แล้วแอดมินก็ต่อเลย บ่ทันจ้าว่าซั้น บันทึกแต่เอาไว้เบิ่งคนเดียวแล้วก็ยิ้มพี่พีทโอ้ขอบคุณค่ะพี่พีทขอบคุณค่ะ มื้อนั้นหนูก็แจกใบแดงพี่พีทเนาะแต่หนูเซาแจกใบแดงพี่พีทแล้วหนูแจกใบสีชมพูดีกว่า สิมัดผมได้มื้อนี้ค่ะ สิมัดผม โอ้บ่ทันว่าซั้นโอ้บ่ทันบ่ต้องเสียใจค่ะ อาจสิมีรอบใหม่ <laughs> สวัสดีจ้า ผมสวยใส่อะไร อ่า ใส่เคียค่ะ ใส่เคีย อันนี้บ่บ่ได้หมักไว้เนาะค่ะบ่ได้หมักไว้ โอ้ ขอบคุณสำหรับกุหลาบค่ะ ขอบคุณค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปเรียนติบ่ค่ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงสอบของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเนาะค่ะ เป็นช่วงสุดท้ายของการสอบมิดเทอมเนาะค่ะ ของปิยฉัตรอาทิตย์หน้าหั้นโอ้ แบบใกล้เคียงกันเลยแหม อ่า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเก้า แล้วก็มา มายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เข้าค่ายค่ะ เบิ่งอยู่ตาฮักหลายอีหล่าโอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เคี่ยวใหม่ติ เครือใหม่บ่คะหรืออิหยัง แม่นน้องปาริฉัตรบ่น้อบ่แม่นปาปาริฉัตรค่ะ อาจจำผิดคนแล้วค่ะชื่อปิยฉัตรค่ะ ผมสวยดูแลยังไง อ๋อ ใช้สระผมตลอดค่ะ เพราะว่าเป็นคนผมมันเร็ว นี่ ออกไปข้างนอกนี่ สมมุติอันนี้เด้อค่ะ แบบถ้าออกไปข้างนอกปุ๊บถูกลมถูกหยังแหน่ แข็ง แข็งแล้วก็มันค่ะบัดนั้นสิมัน อันนี้ยังบ่ค่อยแห้ง แห้งบ่สนิทเนาะค่ะ ขี้คร้านเป่าพัดลมปวดคอค่ะ หิวข้าวบ่ครับ หิวอยู่ค่ะ หิวอยู่ หิวอยู่ แต่กินนมไปก่อนเนาะค่ะ สาวปิยฉัตรตลกคักว่าซั้นโอ๊ย ตลกอิหยังค่ะ ตลกอิหยัง ตลกอิหยัง ไม่ได้ยินเสียงนานแล้วเพิ่นว่า โอ้ แม่นบ่คะ มื้อคืนแบตเบิดติ แม่นค่ะ หนูบอกอยู่ค่ะว่าแบตหนูเบิด อ่า นี่ตั้ง ตั้งในรีโมตไปเลย หนูนี่ล่ะค่ะตั้ง ตั้งในรีโมต เดี๋ยวจักหน่อยไลฟ์แล้วสิไปกวาดเรือนเนาะค่ะ เออ เออ สิเหี่ยเด้อ สิเหี่ยเด้อ แล้วเนาะค่ะ สวัสดีสามร้อยสามสิบสามคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ เลขสามค่ะเลขสาม สบายดีคนงาม โอ้ สบายดีค่ะ มื้อนี้อีหล่าบ่มีสอบบ่แม่นค่ะมื้อนี้หนูบ่มีสอบเด้อค่ะ มื้อนี้หนูบ่มีสอบ คือตื่นแต่เช้าแท้คะ ไปเฮ็ดงานบ่คะ บ้านสวยมากค่ะ เป็นบ้านของพี่สาวเนาะค่ะ มาอาศัยอยู่นำเพิ่น ถ้าบ้านของปิยฉัตรบ่แม่น <laughs> เออ ป๊าดติโถ เอามาสามร้อยสี่สิบเอ็ดคนแล้ว สวัสดีค่ะ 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 หลายเติบอยู่เดะนี่ แต่เช้าก็ได้เนาะค่ะ ถือว่าหลายเติบ อุบลร้อนไหมคะ อั่น อยู่กรุงเทพเนาะค่ะ ตอนนี้ อยากเบิ่งไลฟ์คู่ค่ะ ต้องท่าค่ะ อันนี้ไลฟ์ปิยฉัตรเนาะค่ะ <laughs> แวะมาทักทายจ้าไปทำงานแล้วค่ะ โอ้ สู้ๆเด้อค่ะ อีหล่าได้ค่าขนมที่ฝากไปให้ยังคะ ค่าขนมหยังคะ ฟังแบบเบาๆ เจ้านายมาแล้ว อย่า อย่าเปิดดังเด้อค่ะพี่พีทอย่า อย่าเปิดดังเด้อค่ะ อย่าเปิดดังเด้อค่ะ <laughs> โอ้ สวัสดีสามร้อยห้าสิบสองคนเนาะค่ะ กำลังกินกาแฟพอดีเลย ขออนุญาตไปสอนนักเรียนก่อนนะคะ สู้ๆเด้อค่ะ คุณครู คิดถึงอีหล่า โอ้ คิดถึงคือกันเลยค่ะ คิดฮอดทุกคนเลย ไลฟ์ไลฟ์ทุกเทื่อนี่ก็คิดฮอดค่ะบ่แม่นบ่คิดบ่คิดฮอดคิดฮอด เดี๋ยวถ้าถ้าว่างๆเนาะค่ะ แบบสมมุติว่ามื้อใดสอบวิชาบ่หนักแหน่นี่สิมาไลฟ์อีก แต่ว่าไปเข้าค่ายลูกเสือนี่ อาจสิได้ไลฟ์หรืออาจสิบ่ได้ไลฟ์เนาะค่ะ อยากไลฟ์อยู่เดะค่ะ อ๋อ ขนมอยู่กับแอดมินนะคะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับ อ่า ขนมเนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับผลไม้เนาะค่ะ ขอบคุณ อ่า สำหรับมาลัยออนไลน์นำเนาะค่ะ ขอบคุณ อ่า ทุกๆคนเนาะค่ะที่ให้ปิยฉัตรเนาะค่ะ ถ้าบ่มี เอฟ ซี มื้อนี้ก็คือสิบ่มีปิยฉัตรมื้อนี้คือกันล่ะค่ะ อ๋อ ทำงานไปแอบดูไลฟ์ไป อย่าส่งเสียงดังเด้อค่ะ เจ้านายสิจับได้เด้หนูก็สิเว้าค่อยๆเอาค่ะ ทำงานก่อนเด้อน้องหลาบ๊ายบายสู้ๆเด้อค่ะ เสียดายบ่ได้เบิ่งอีหลาแม่ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ สู้ๆเด้อค่ะสู้ๆเด้อ โอ้ มื้อวานได้สอบหรือว่าสอบได้ <laughs> สอบ สอบได้ค่ะ สอบได้ สอบแล้วแล้วก็ออกมา <laughs> อืม อืม มื้อคืน เอ้าอ่านบ่ทัน พี่เคยเห็นน้องแต่ในทีวีว่าซั่นเป็นจั่งใดคะในทีวีกับตัวจริงอาจสิบ่ตรงปกแหน่เด้อค่ะ อ่า กับไลฟ์ก็อาจสิบ่ตรงปกเด้อค่ะ ตัวจริงก็อาจสิโตเตี้ยๆอ้วนๆเนาะค่ะ ตันๆดำๆเนาะค่ะ <laughs> น้องเขตไปนำบ่น้อ อ้ายเขตไปสตูเนาะค่ะ น่ารักคือเก่าว่าซั้นโอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเฮ็ดงานเจ้าของเองค่ะบ่ได้ไปช่วยแอดมิน แม่นน้องนักร้องบ่ น้องนักร้อง หลายคนเดะค่ะ หลายคนเดะ หลายคนเดะค่ะ ต้องระบุชื่อมานำเนาะค่ะ บ่ซั้นนี่หนูสิว่า มานักร้อง น้องนักร้องมันมีหลายคนเดะค่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อพี่ๆ เอฟ ซี ส่งมาให้เนาะค่ะ สร้างเว้าเนาะเป็นตาแล้วว่าซั้นเอ้ย อยากให้ไลฟ์คู่กับอ้ายเขตจ้ะ อ๋อ ต้องท่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นไลฟ์ของปิยฉัตรเนาะค่ะ อันนี้เป็นไลฟ์ของปิยฉัตรเนาะค่ะบ่ได้อยู่นำกันเนาะค่ะก็เลยบ่ได้ไลฟ์นำกันเนาะค่ะบ่ได้แบบอยู่เรือนนำกันบ่ได้มีเหี้ยบ่ได้อยู่เรือนนำกันหรือว่าแบบบ่ได้นอนหอนำกันแบบนี้นะค่ะ อันนี้อยู่กับพี่สาวเนาะค่ะ ถ้าอยากให้ไลฟ์คู่ก็ต้องท่าเด้อค่ะ นั่งไกลแล้วเนี่ยบ่เห็น เนี่ยบ่เห็นคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีน้องปิยฉัตรสวัสดีค่ะ สวัสดี อีหล่าบ่ต้องไปละดีแล้วมื้อนี้มีผู้บ่าวหลายอ้ายสิหวงเนาะอีหล่าโอ๊ยเพิ่นแฮ่งบ่อยากให้หนูไปบ่ไปหั้นดีแล้วเพิ่นว่าค่ะ โอ้หนูบ่ได้ไปค่ะเพราะว่าหนูมีงานอีกงานหนึ่งของหนู อั่นหนูว่าโอ๊ยเสียดายเด้หนูว่าเสียดายเด้บ่ได้ไปบ่ได้ไปสตูนำหนูว่านะ เพิ่นเพิ่นก็เลยว่า อั่นบ่ไปหั้นล่ะดีแล้ว เพิ่นบอกหนูเอ้าก็อยากไปเนาะก็เลยว่าโอ้อดเลยค่ะอดเลยอ้ายมาติเอ้าอีหลีค่ะ <laughs> เพิ่นว่าจั่งใดมันอ่านบ่ทันแหมอ้าวคือรู้ว่าอ้ายมาอ๋อเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วอ๋อตัวอยู่ห่างไกลแต่หัวใจอยู่ที่เธอโอ้ตื่นแล้วติคะตื่นแต่เช้าเนาะตื่นแต่เช้าแต่เช้าแท้จะไปไหนคะไปเฮ็ดงานค่ะไปเฮ็ดงานหยอดคำหวานมาหาอีหล่าเพิ่นว่าเมื่อคืนแอดมินแกล้งให้ เอฟ ซี ฟังบ่คะพี่นกสวัสดีค่ะน่ารักแต่เช้าเลยว่าซั่นโอ้พี่นกก็น่ารักคือกันเด้ค่ะพี่นกนี่แฮ่งญ้องเก่งพี่นกแฮ่งน่ารักกว่าหนูอีกจั่งแม่นมาแต่เช้ายังบ่ทันล้างหน้าแปรงฟันอยู่เอ้าคนอาบน้ำแล้วก่อนเนาะเราตื่นสวยเขาว่าอ่าอิหยังเกาะว่าสิเว้าจื่อบ่ได้ตื่นเช้าเวียกหลายตื่นสายเวียกน้อยตื่นเช้าก็สิเวียกหลายแหน่คือกันค่ะกับคนตื่นเช้าสมมุติว่าเฮ็ดงานก็สิแบบเฮ็ดได้หลายอย่างหั้นนะค่ะอีหล่าคิดฮอดเด้อลูกไปเฮ็ดงานก่อนเด้อสู้สู้เด้อค่ะแม่สู้สู้เด้อค่ะดีจ้าน่ารักค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไลฟ์แต่เช้าได้ไหนคะ <laughs> ปิยฉัตรอายุเท่าไหร่คะขออนุญาตถามยี่สิบเอ็ดปีค่ะยี่สิบเอ็ดปีหน้าอาจสิไปสี่สิบเอ็ดเด้อค่ะแต่ว่าอ่าเพิ่งยี่สิบเอ็ดเด้อค่ะ <laughs> สิยี่สิบสองแล้วค่ะบ่ต้องหลับต้องนอนรอท่าแต่ไลฟ์ <laughs> บ่โดนโดนแบบถ้าได้ไลฟ์มันก็อยากไลฟ์โดนโดนเด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวสิบ่ได้ไลฟ์ต้องอาทิตย์หน้านี้แบบเข้มข้นเลยอีหล่ากินข้าวหรือยังคะยังค่ะกินนมแล้วค่ะ <laughs> ตื่นสายเป็นบางที่แต่รักน้องเป็นประจำว่าซันว่าซันไอ้ขีดศิลสิทธิ์คุณศิลสิทธิ์คุณสิมาหยอดแบบนี้บ่ได้เด้ ไหมเอาซะบ่ไหมเอาซะบ่ค่ะ โพดอ้ายแม่นค่ะแล้วแล้วโพดได้ โพดโพด โพดคักโพดแน่มาหยอดน้องอีกแล้วแม่นค่ะมาหยอด โอ้เสียดายเด้ค่ะบ่ได้ไปสตูนำมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ไปสตูนำเสียดายเสียดาย เยอะสัตว์พี่น้อยมาละ เกิดบ่มาสตูติครับ แม่นค่ะบ่ได้ไปค่ะไปเฮ็ดงาน พอไมโครเวฟว่าซั่นแล้วบ่แม่นไมโครเวฟดอกค่ะล่าสุดแล้วสิเป็น อัน เตาถ่านล่ะค่ะ ฮ้อนอ้าว อุตส่าห์สิถ่ายรูปนำแหมครับโอ๊ยบ่ไปเฮ็ดงานไปหาอยู่สตูบ่ซักอะ <laughs> มีภารกิจเนาะค่ะมีภารกิจ บ่ได้ไปเบิ่งเพราะว่าซ้ำน้อยซ้ำค่ะ อดเลยโอ๊ยพ่อแมวน้อยว่าซั่น อ้ายก็บ่อบอุ่นเนาะฮ้อนอ้าวเด้ค่ะอบอุ่น อิหยังสิมาน้อยจงน้อยใจสวัสดีสี่ร้อยสองคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็อบอุ่นที่สุดแล้วค่ะอบอุ่นที่สุดแล้ว พ่อเตาถ่าน ได้ยินว่าไลฟ์เมื่อวานมีคนมาจีบติคะ กะหล่อเนาะกะหล่อกะหยังคนมาจีบก็หลายแหม เว้าหาแต่ผู้อื่นหนีดอกเที่ยวเพิ่นว่าเอ้า ขี้น้อยใจแท้ไปหาน้ำไป ขี้น้อยใจคักค่ะไอ้ขี้น้อยนิดนึงนิดนึงเพิ่นก็ขี้น้อยใจแหมโอ๊ย พ่อเตาถ่านว่าซั่น อ้ายงอนเก่งแท้นี่ล่ะเบิ่งติล่ะ อ้ายเป็นคนขี้น้อยใจเร็วเด้อค่ะเบิ่งนิดนึงนิดนึงแล้วก็งอน โอ๊ย หนูเฮ็ดหยังเรา นิดนึงนิดนึงเจ้าของเองก็งอน งอนเก่งแม่นค่ะ แล้วเป็นแล้วเป็นผู้ชายอีกแบบนึงเดะ เฮ็ดหยังบ่แบบ บ่แม่นเลา ต้องอธิบายให้เข้าใจแหมนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวบ่เข้าใจแล้วก็งอนเดะ เครียด บ่ได้เครียดบ่นะบ่ได้เครียดว่าซั่นเอ้า แม่นบ่แม่นฮู้ งอนเก่งแม่นค่ะอ้ายงอน งอนเองเศร้าเองค่ะ <laughs> เรางอนเองเศร้าเองนะ ข้อดีของเรางอนเองเศร้าเอง แต่หนูแต่หนูบ่บ่บ่เป็นคนขี้งอนเนาะค่ะ หนูสิยิ้มยิ้มตลอด <laughs> โอ๊ยถ้าได้ซูนอีกอีกแบบนึงค่ะ อีกแบบนึงเนาะ <laughs> ซูนก็อีกแบบนึงแหละเนาะสิมายิ้มอยู่นี่ติยามซูน พ่อฮักจึงงอนอีหลาค่ะ ตอนอ้ายงอนอ้ายตาฮักบ่เอื้อยว่าซั่น ต้องเบิ่งเองค่ะ ให้ใบแดงอ้ายไปเลย ให้ใบแดงบ่ได้ค่ะ ให้หัวใจไปได้อีกบ่ค่ะ อีหลา นิสัยน่ารักค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แกล้งอ้ายบ่ได้แกล้งเลยค่ะ ปกติผู้หญิงเขาสิงอน แต่นี่ผู้ชายงอน แม่นค่ะ เลาสลับกับหนูเดะ เลาเลาสิเป็นคนขี้น้อยใจแหม ขี้น้อยใจ นิดนึงนิดนึงเลาก็ขี้น้อยใจ แต่หนูหั้นนานนานนานขี้น้อยใจเดะ แต่หนูหั้น บ้าพลัง <laughs> หนูบ้าพลังหนูบ้าพลัง หนูนี่บ้าพลัง แอดบอกแล้วว่าเวลางอนอีหล่าง้ออ้ายแบบ แบบใด เอาแอดเลาว่าจั่งใดคะนี่ โอ๊ยบ่ได้ไปเบิ่งซ้ำแหม เบิ่งบ่ทันค่ะ เบิ่งบ่ทันคาอาบน้ำ อาบน้ำแล้วแบบ เอ้า มาเปิดไลฟ์เบิ่งแบบ เอ้า เลาเว้าหยังวะ บัดเข้าไปเบิ่งบ่ได้มีหยังปิยฉัตรเพิ่นว่า เพิ่นฮ้อน เพิ่นฮ้อนโต <laughs> แอดมิน <laughs> ไปเฮ็ดงานค่ะ หนูไปเฮ็ดงาน แต่หนูบ่แม่นคนขี้งอนเดะ หนูบ่แม่นคนขี้งอนปานนั้น หนูเป็นคนที่แบบว่าบ้าพลังค่ะ บ้าพลัง หนูมักใช้กำลัง <laughs> หนูงอนบ่เป็น เป็นแม่หญิงก็จริงค่ะ แต่ว่าหนูงอนบ่เป็นแหม ศิลปินไทยเบลว่าซั้น เดี๋ยวมาไล่กัน เดี๋ยวจั่งสิมาว่าสิมากวาดเรือนเลยโอ้ เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเด้อ อันนี้มันสิบ่เสียงบ่มีเสียง เอากะละมังขึ้นสอนกะละมังได้อยู่บ่นี่ ได้อยู่ดอกเฮ็ดเอง เดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ บ่หยังหนูเนี่ยบ่เห็นหุ่ง เอาเสียงขึ้นหนูมักเอาเสียงลง ใส่ครีมอิหยัง น้องสาวคือหน้าใสแท้ใส่ฟิลเตอร์บ่ค่ะได้ใส่ครีมหยัง อาบน้ำทาแป้งทาลิปสติกแล้วลงมา เสื้อคืองามแท้เสื้อ พี พี เอฟ ซี ซื้อให้เนาะค่ะ เสื้อ พี พี เอฟ ซี ซื้อซื้อให้เนาะค่ะ ซื้อให้ปิยฉัตรมีส่งนำอยู่ค่ะ สวัสดีครับขอตามด้วยเพิ่นว่าได้เลยค่ะได้เลยได้เลย ข้างบ้านอยู่ข้างนอกค่ะอยู่ข้างนอก อ้ายหายไปเลยอ้ายไปอาบน้ำค่ะเพราะว่าเพิ่นสิไปงานเนาะค่ะเพิ่นสิไปงาน เอา หนูคือหูวันนั้นบอกไปเรื่อยๆหนูก็ได้เอา <laughs> สวัสดีค่ะ มื้อ